มีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ไปขอซื้ออาวุธปืนนายอำเภอไม่ยอมเซ็นให้ คนเข้าใจผิดครับ คนจะต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ไม่ใช่ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ถ้าอายุ ยี่สิบ ปีเป๊ะไปขอซื้ออาวุธปืน ผมเชื่อว่าไม่มีใครเซ็นให้นะครับ เพราะเขายังมองว่าเป็นเด็กอยู่ จะต้องให้อายุเกิน ยี่สิบ ไปสักนิดหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่า ยี่สิบ เป๊ะแล้วคุณไปขอเนี่ยไม่มีใครกล้าเซ็นให้หรอก เพราะเขาต้องมองตามวุฒิภาวะ เขาต้องมองตาม สามสี่ องค์ประกอบนะครับ อ่าเขาต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินเรานะครับ ยี่สิบ ปีเป๊ะเนี่ย เออ อายุมันยังน้อยเกินนะครับ มันยังดูเป็นเด็ก ให้อายุมันเกินไปสักยี่สิบไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ เออ แล้วคุณค่อยไปทำเรื่องขอใหม่นะครับ คุณขอได้แน่นอนคนไม่มีประวัติไม่เคยติดคุกนะครับ ปั๊มลายนิ้วมือแล้วคุณมีประวัติที่ขาวสะอาดนะครับ ให้อายุคุณเกิน ยี่สิบ ไปสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วเขาเซ็นให้แน่นอน อย่าให้ ยี่สิบ เป๊ะ ยี่สิบ เป๊ะเนี่ยไม่มีใครกล้าเซ็นให้หรอกครับ เพราะมันยังดูเป็นเด็กอยู่นะครับ ตามนั้น